กลับมาเจอกันอีกคลิปครับ คลิปนี้พี่เอกยังอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับ และบูธที่อยู่นี่คือบูธของ Honda นั่นเองครับ เราจะพาทุกคนครับมาดูในตัวของ Honda GT ที่เป็นตัวรถซีดานจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไล่เรียงกันเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าครับ ในชุดของโคมไฟคู่หน้าเนี่ยจะมาแบบแฉก สาม แฉกครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าในตัวนี้เขามี สอง ค่ายผลิตที่ผลิตร่วมกับ Honda นะครับ นี่ก็คือเป็น หนึ่ง ค่ายนะครับที่เหมือนกับในตัว เอส เจ็ด นั่นเองครับ แต่ความพิเศษครับเราจะเห็นนะครับว่าในตัวของกระจังเนี่ยเขาจะมีฝังโลโก้นะครับเรืองแสงเป็น Honda แบบนี้ไล่ลงมาครับมีกล้องด้านหน้ามาให้ไล่กันชนมาก็จะมี parking sensor นะครับแล้วก็กล้อง แต่ตรงนี้เป็นในตัวของเรดาร์นะครับไม่ใช่ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จของเขานะครับทุกคนมาอยู่ด้านข้างของตัวรถแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวรถคันนี้มีความแรงพอๆกันนะครับเพราะว่าขนาดในตัว เอส ยู วี ของเขายังมีม้าอยู่แบบ สองถึงสามร้อย ม้าเลยทีเดียวนะครับและเรามาดูที่ล้อครับล้อมาขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าล้อมาให้ขนาดนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้ว สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด คาลิเปอร์ของทาง Brembo นะครับแบบ หก pot พร้อมกับคาลิเปอร์ไม่ใช่พูดผิดเอาใหม่นะครับพร้อมกับในตัวจานนั่นเองครับทูจานเนี่ยให้มาแบบเจาะรูนะครับแต่ไม่ได้มีเสาะร่อง แล้วเรามาไล่ด้านข้างของตัวรถเห็นไหมครับเราจะเห็นว่ามีในเรื่องของโลโก้ Honda นะเรืองแสงออกมา ตัวกระจกมองข้างจะเป็นกล้อง เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับว่าหน้าตาของมันจะแสดงออกมาแบบไหน แล้วเราจะเห็นว่าเส้นสายนะครับการดีไซน์นะด้านล่างสเกิร์ตด้านล่างนะครับมีความสวยงามและมีแบ่งออกมาเพื่อให้เห็นด้านล่างนะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับและตัวกระจกเนี่ยจะเป็นแบบ frameless ด้วยนะครับแม้กระทั่งด้านหลังก็เหมือนกันครับจะเป็นแบบ frameless เห็นไหมครับและกระจกเอ้ยและประตูเปิดเองออกมาได้ด้วยนะครับและเราจะเห็นนะครับว่ากระจกเนี่ยเป็นแบบอ่า privacy glass ด้านหลังจะเป็นสีทึบนะครับแล้วก็ยังเป็น acoustic glass ด้วยนะครับเก็บเสียงได้ และเมื่อเราถอยห่างออกไปครับเราก็ค่อยปิดไป เดี๋ยวเขาจะปิดแบบ soft close เองเห็นไหมครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับและมาดูด้านท้ายครับด้านท้ายต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับด้านท้ายชุดไฟท้ายของเขาจะเหมือนกับชุดโคมไฟหน้าที่เป็นสามแฉกแยกออกมานะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ไล่ยาวแบบนี้พร้อมกับนี่ครับมีสปอยเลอร์เล็กๆที่สามารถปรับระดับตามความเร็วขึ้นมาได้ด้วยนะครับกล้องถูกซ่อนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับแต่เราจะเปิดยังไงเปิดแบบไหนฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมันร้องเปิดไม่ได้อะนี่เราพยายามจะดันมันครับฮะข้างบนอ๋อไม่ได้ไม่เป็นไฟฟ้าเหรอเป็นไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้าครับแต่ว่ามันไม่ยกให้เนี่ยต้องออกแรงยกเองก็ไม่เป็นไรเอายกก็ยกนะครับเรายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นนะครับเสียดายอ่ะเสียชื่อหมดเลยอ่ะไฟหมดมั้งนะครับแล้วเราจะเห็นว่าปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยปิดอ่ะสมมติว่าพี่เอกค้ำไว้เออมันเด้งขึ้นอ่ะเด้งขึ้นแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันครับว่ามีอะไรนี่ครับมีที่จุของได้ตัวรถนะเท่าที่รู้นะครับจะมีในเรื่องของขับเคลื่อนล้อล้อหน้านะแบบ single motor นะครับแล้วก็มาเป็นแบบ all wheel drive นะครับโอเคปิดนะครับนี่หนึ่งคันแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันก่อนนะครับ และเข้ามาดูภายในครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าความอลังการและความสปอร์ตของตัวรถมีมาสูงมากเลยนะครับและตัวรถออกแบบมาเป็นแบบ two-tone ครับเป็นขาวดำเราจะเห็นว่ามีการใช้หนังสีแดงแบบนี้นะครับและหน้าจอนะครับมีมาให้นะครับหน้าจอสำหรับคนนั่งก็มีให้จอกลางมีมาให้และด้านล่างก็มีจอและในตัวของเกียร์ครับเป็นเกียร์แบบกดปุ่มเอานะครับซึ่งโอเคคุ้นเคยอยู่แล้วหน้าจอ display ก็มีมาให้นะครับและตัวพวงมาลัยเองเนี่ยที่เป็นแบบแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าปุ่มกดต่างๆเนี่ยมีความเป็น Honda สูงนะครับมี Paddle Shift มาให้ปรับสูงต่ำได้และจุดเก๋ไก๋นิดนึงครับคือตัวรถเองเนี่ยจะเปิดประตูแบบอัตโนมัตินะครับคือถ้าเราไม่ยืนข้างนอกเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะเราดูก่อนนะกระจกอ่าดูกระจกไปก่อนกระจกเนี่ยเป็น acoustic glass นะครับเอานี้เราจะเปิดออกไป นี่ครับตัวเบาะนะครับจะเลื่อนนะครับและตัวประตูก็จะเปิดออกไปอัตโนมัติเขาจะดูว่ามีคนข้างๆไหมถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะนะครับออกไปได้อย่างสะดวกประตูก็จะเปิดให้คราวนี้เรามาดูด้านบนครับด้านบนเนี่ยกระจกจะมาเป็นแบบนะครับอ่าเขาเรียกว่า panoramic glass roof นะครับแต่เขาแบ่งเป็นช่วงนะครับมีคานตรงกลางและที่เราเห็นอยู่ครับมันสามารถที่จะปรับขุ่นปรับใสนะครับลดความร้อนได้ด้วยครับและมาดูตัวเบาะครับเราจะเห็นนะครับว่าเบาะให้มาเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับแล้วหัวหมอนเนี่ยจะมีนะครับลำโพงของ Bose มาให้นะครับสองอันแบบนี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าโหเนียนมากเจ๋งมากเลยเอาล่ะเรามาดูด้านข้างครับเราจะเห็นว่าด้านข้างจะมีในตัวของกระจกนะครับที่สามารถสะท้อนเข้ามานะครับเราไม่จำเป็นต้องหันกลับไปครับเป็นกล้องแล้วและเมื่อเข้ามาด้านหลังครับเราจะเห็นนะครับว่าตัวเบาะถูกออกแบบเหมือน Type R เลยนะคือตรงกลางตรงนี้ไม่ต้องมีคนนั่งครับเขามีที่วางของแบบนี้ให้พี่เอกก็วางมือถือได้สามารถชาร์จนะครับในตัวของมือถือได้นะครับมีช่องเสียบให้ Type C นะและแอร์ครับมีมาให้สองช่องแบบนี้เลยตัวเบาะเองนะครับ ปาดลงมานะครับมีที่วางแก้วน้ำให้สองใบดูโอเคมากแต่น่าจะเป็นวางแก้วกาแฟนะมันเล็กนะครับและด้านบนครับก็จะมีไฟเพดานมาให้การออกแบบด้านบนก็เป็นโทนสีดำนะเจ๋งอ่ะและหัวหมอนเนี่ยเรามองไปเนี่ยมีโลโก้ Bose นะครับอ่าเนี่ยลำโพงนะครับมีมาให้แบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูแล้วเจ๋งมากๆเอาล่ะเป็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับยังไม่หมดครับยังมีคู่เหมือนของเขาอีกหนึ่งคันครับ และมาต่ออีกคันครับเป็น จี ที เหมือนกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกันโหคนซื้อนี่เลือกยากเลยนะครับเพราะว่าตัวรถมิติเหมือนกันเลยแต่ในคันนี้การออกแบบของเขาถ้ามองเฮ้ยทำไมไปเหมือนแบบนิสสัน Z เลยอ่ะมีสีแดงแล้วก็มีสีดำออกมาแบบนี้นะครับคาดกลางโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางแต่ชุดโคมไฟครับจะมีความแตกต่างจากคันสีน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังของพี่เอ๋เห็นไหมชุดโคมไฟอันนี้จะลากยาวมาเส้นสายเห็นไหมครับจะเฉี่ยวคมมากขึ้น ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับด้านล่างตัวกันชนก็ถูกออกแบบเป็น หักมุมเหลี่ยมแบบนี้ตามสไตล์ของเขาพร้อมกับช่อง Air Vent ให้อากาศเข้าด้านหน้าไล่ไปที่ล้อล้อเดาว่าต้องยี่สิบเอ็ดเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับยางเป็นยางคอนตินะคันนี้นะครับเรามาดูเห็นไหมสองห้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ดคาลิเปอร์เหมือนกันระบบเบรกเหมือนกันนะครับมาดูการชาร์จการชาร์จเป็นยังไงการชาร์จเปิดออกมานะครับนี่เด้งออกมาแบบนี้ที่ชาร์จเราจะเห็นนะครับด้านข้างยังมีไฟ Honda เรืองแสงเหมือนกันและเราจะเห็นนะครับว่าเสา A เสา B และเสา C ถ้าทุกคนมองสีแดงคันนี้และข้ามไปดูคันสีน้ำเงินคันข้างหลังจะถูกออกแบบเหมือนกันหมดเลยโป่งด้านข้างเส้นด้านข้างเหมือนกันครับทำอะไรทำแบบนี้ล่ะอันนี้ไม่เข้าใจแต่ชุดไฟท้ายไม่เหมือนกันชุดไฟท้ายเป็นเส้นเดียวไล่ยาวมาสปอยเลอร์นะครับถูกหุบปิดลงไปแบบนี้นะครับแต่ไฟเขาไม่ได้โชว์นะไฟเรืองแสงมาโลโก้ จี ที มาให้นะครับแล้วก็ซ่อนนะครับกล้องมองหลังอยู่ด้านนี้และการเปิดฝาท้ายครับกดปุ่มเห็นไหมครับนี่ครับปึ๊บเปิดได้ไหมอีกแล้วอ่ะเปิดมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นต้องออกแบบยังไงต้องถามน้องน้องเขาเป็นหน้าที่เช็ดนี่ครับมันจะเห็นเห็นไหมมาแบบนี้ครับแล้วถ้าเกิดเรากดอีกครับนี่มันแงบออกมาแต่มันไม่ขึ้นมาครับถ้าเรายกอ่ะมันขึ้นอันนี้ไม่เก็ตนะครับก็เหมือนกันกับในตัวของคัน จี ที คันนั้นนะโอเคเราปิดตัวประตูลงมาแบบนี้ครับปิดได้นะครับกระจกด้านบนเหมือนกันคุณนะครับเหมือนกันภายในนะครับใช้โทนเป็นสีแดงดำเหมือนกันทุกอย่างนะครับหน้าจอทุกอย่างเหมือนกันไม่ได้มีไม่ได้มีความแตกต่างมีแค่หน้าหน้าตาที่แตกต่างกันทั้งสองรุ่นนะครับคราวนี้มาครับตอนนี้เราอยากให้ทุกคนมานอกจากเราเห็นในตัว จี ที แล้วนะครับพี่อยากให้ทุกคนครับดูตัว พี เจ็ด นี่คันนี้นะครับเหมือนกันครับฝั่งด้านนี้นะตัว พี เจ็ด เนี่ยจะมีหน้าตาออกมานะตันๆซึ่งคล้ายกับในตัว Prelude เหมือนกันไหม Prelude ใหม่ก็หน้าตาแบบนี้และเราจะเห็นนะครับว่ากระจังของเขาก็จะมีโลโก้ Honda มาให้กล้องหน้ามาให้แต่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้คือเรดาร์นะครับเหมือนที่ชาร์จเลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะครับและเมื่อเรามองดูด้านข้างครับที่ชาร์จจะอยู่เหมือนกันคราวนี้เราจะเริ่มจับจุดได้แล้วว่าตัวรถไฟฟ้าของอ่าตัว Honda เองเนี่ยจะมาในสไตล์แบบนี้นะครับเห็นไหมเราจะเห็นเลยว่านี่ด้านข้างนะครับมีโลโก้นะครับกล้องนะครับเหมือนกันด้านบนเป็น two-tone นะครับหลังคากระจกนะครับซึ่งกระจกขุ่นกระจกใสสามารถปรับได้เหมือนกันเช่นกันนะครับด้านหลังไล่มาเสา C นะครับกับเสา D มีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับชุดด้านหลังไฟท้ายนะครับเป็นตัว C แบบนี้เช่นกันนะครับชื่อรุ่นฝาท้ายนะครับก็จะมีที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่แต่ไม่มีกล้องด้านบนนะไม่มีนะกล้องจะอยู่ด้านล่างนะครับมุมนี้และการเปิดครับฝาท้ายนี่ครับเปิดเด้งขึ้นเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับเราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยมีความ กว้างใหญ่นะห้องสัมภาระเบาะสามารถปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้ คราวนี้เราพาทุกคนครับมาดูด้านในกันนะครับ จะหน้าตาเป็นแบบไหนอ่าคราวนี้ก้าวเข้ามาเราจะเห็นนะครับว่าพวงมาลัยเป็นแบบแปดเหลี่ยมเหมือนกัน แต่คันนี้จะมาในโทนสีขาวเทานะครับ ด้านล่างเป็นสีขาว มีกล้องนะครับมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีหน้าจอมาให้นะครับสามหน้าจอก็คือ display นะครับด้านหน้า แล้วก็จอกลาง จอกลางเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบจอบนจอล่างแบบนี้ แต่ตรงด้านล่างตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็เป็นที่ชาร์จ wireless นะครับ เกียร์ก็จะเป็นแบบกดปุ่มเอา ตัวคอนโซลกลางถูกออกแบบเป็น double layer เปิดออกมาที่วางแก้วน้ำขวดน้ำคนกินแล้ววางทิ้งไว้ด้วย เออ แล้วก็นะครับ เปิดที่เท้าแขนออกมาก็เป็นที่เก็บของมาให้นะครับ ก็สบายๆรถไม่ได้มีอะไรมากมาย และอนาคตเนี่ยถ้าจะมาในบ้านเราเนี่ยน่าสนใจ คราวนี้เราเห็นด้านบนครับ เห็นไหมเรามองเห็นไฟข้างนอกใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนมองเห็นไฟเราสามารถอ่ะนี่ครับ เรา dim ได้ เราไม่อยากเห็นไฟข้างนอก และถ้าเกิดเราเปิดนะครับ มันจะค่อยๆสว่าง เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าซ่อมทีกระจกแตกทีเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันง่ายๆครับ ก็เปิดปิดตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมเป็นภาษาจีนฮะ อ่านออกสบายๆครับ ไม่รู้เลยอะไรเนี่ยนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ ตัวรถ แล้วก็ด้านหลังครับ มีกล้อง เออ อันนี้มีกล้องมาให้ คราวนี้ถ้าพี่เอ๋อยากปิดครับ นี่ครับ เราสามารถกดปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ นี่เราดู นี่นี่เห็นไหมก็จะมองเห็นด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเจ๋งนะ ตัวรถอ่ะเราไปดูด้านหลังกันสักหน่อยดีกว่า ด้านหลังเป็นยังไงนะครับโอ้นี่ลืมไป ทุกคนเห็นไฟเรืองแสงไหมเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตปิดประตูแน่นๆนะ แล้วทุกคนเห็นไหมครับ มันเป็นหนังอ่ะ มันเป็นหนังเหมือนวัตถุที่เราแบบเราใช้อยู่ปกติอะแต่ว่ามันกลายเป็นเรืองแสงเห็นไฟได้อะเวลาเราเปิด แต่ที่เปิดประตูมันดูเชยไปหน่อยนะสำหรับรถไฟฟ้า มันยังใช้ง้างเอาอย่างนี้เหรอนะครับ Memory Seat นะครับอ่ะไปดูด้านท้ายกันนะครับ ไปดูด้านท้ายนะแถวสองครับ เปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอความกว้าง แต่ถ้าถามว่าความกว้างของคันนี้นะสำหรับในตัวของ พี เจ็ด เนี่ยพี่เอกคิดว่าน่าจะมีความกว้างน้อยกว่าในตัวของ จี ที เหมือน จี ที จะกว้างและยาวกว่านั่นเอง เบาะนะครับสามารถพับได้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ ก็โอเคอะครบถ้วนนะครับ รายละเอียดประมาณนี้ยังไม่หมด เรามีเวลาสั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคัน ซึ่งเป็นคู่แฝดของเขาละกันนะครับ เพราะว่าที่เราเห็นในคันนี้เนี่ยนั่นคือในตัวของ พี เจ็ด เราไปดูครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ใครรู้ช่วยบอกทีว่าทำไมเขาถึงได้แยกเจ้าตัว พี เจ็ด แล้วก็มี เอส เจ็ด นะครับ เราไปดู เอส เจ็ด ข้างหน้าดีกว่า เพราะ เอส เจ็ด ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัวโชว์ที่เป็นแบบนี้ที่แบ่งครึ่งให้เห็นโครงสร้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งภายนอกเนี่ยจะแตกต่างกันเรื่องของไฟอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมครับ ไฟหน้าของในตัวของ เอส เจ็ด จะเป็นแบบนี้ พี เจ็ด จะเป็นแนวยาวเห็นไหมแตกต่างกัน คราวนี้เรามาดูโครงสร้างครับด้านหน้าเราจะเห็นว่าตัวชุดของไฟนะครับ ชุดของตัวกระจังด้านหน้าด้านล่างจะมีโครงสร้างการกระแทกมาให้ขนาดนี้โอ้เฮ้ยเจ๋งข้างบนเป็นเหล็กกล้านะครับ เราไปดูด้านข้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไล่มาเห็นไหม ตำแหน่งของตัวรถในการชาร์จต่างๆ ในตัวของ body ในความแข็งแรงของตัว body ช่วงล่างนะครับ เราจะเห็นเลยว่านี่เขาผ่ามาให้ดูนี่ครับ ตัวเบาะนะครับลำโพง Bose ที่มีมาให้เหมือนกันนะ จะ P จะ S นะครับ เราได้เหมือนกันและมาดูครับที่เรารีวิวฟองน้ำเนี่ยนะครับนุ่มหรือแข็งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชั้นที่เขาออกแบบด้านนี้เลยนะครับเห็นไหมสีเหลืองๆแบบนี้นะครับนั่นแหละคือชั้นออกแบบว่าเฮ้ยมันจะนุ่มมันจะกระชับ มันจะเด้งมันจะแข็งมันจะยังไง และเรามาดูด้านข้างครับโครงการกระแทกด้านข้าง เวลาเราเห็นทดสอบการชนนะครับ ก็จะกระแทกเข้ามาเจอเหล็กแบบนี้นะครับ มันจะเป็นคอยตัวค้ำ body ของเรา นี่คือเหล็กกล้ากี่ชั้นอ่ะนับเอานะครับ มีสีเหลืองสีแดงสีม่วงนะครับ เบาะแถวสองเหมือนกันเราจะเห็นนะครับ โครงสร้างของแบตเตอรี่ที่ถูกซ่อนอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าอาจารย์ตั้มมาก็จะพูดถึงโครงสเก็ตนะครับ อันนี้เป็นเหมือนโครงสเก็ตหรือเปล่านะครับ แล้วมาดูด้านท้ายนี่ก้อนโฟมครับมากน้อยแค่ไหนอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ ความหนาความนุ่มนะแต่มีโฟมแข็งๆแบบนี้ซ่อนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าเวลาเรารีวิวเฮ้ยมันแข็งมันอะไรมามามาจากตรงนี้ครับ และมาอุโมงค์ซุ้มล้อหลังของในตัวของ เอส เจ็ด เนี่ยจะมีโป่งมาแบบนี้ซ่อนนะครับในเรื่องของกล่องควบคุมมาไว้ด้านหลังนะครับเป็น texture เห็นไหมเสา C นะครับและเสา D เราจะเห็นเลยว่า texture มันเป็นยังไง เข้ามาโดนฝาท้ายไฟท้ายด้านหลังของเขาเหมือนคู่หน้าครับจะแยกเป็นเส้นๆแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โคตรคุ้มกว่าจะเดินหาบูธ Honda ได้ยากพอสมควร คราวนี้เรามาดูตัวจริงครับ เมื่อกี้นี้เราเห็นตัวที่เป็นเขาผ่าให้เราดูตัวจริงของเขาหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ และสีขาวแบบนี้เหมือน Type R ไหมนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าในตัวชุดโคมไฟครับเรืองแสง ซึ่งคันนี้ไม่ใช่ เอส เจ็ด นะครับ คันนี้เป็นตัวของ เอส ทู นะครับ จี อี เอ็น เอส ทู นะ ซึ่งเราแอบเห็นวิ่งในถนนที่เซี่ยงไฮ้ไป ซึ่งบ้านเราเป็น อี เอ็น วัน นะครับ หน้าตาของเจ้าตัว เอส ทู ก็เนี่ยโลโก้จากที่อยู่ข้างบนในตัว S จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานของทาง Honda เลยนะครับ เป็น อี เอ็น นะครับ เราจะเห็นเลยว่าชุดโคมไฟถูกออกแบบตรงนี้จะเหมือนกับ Civic นะ แต่เพิ่มข้างนี้มาอีกหนึ่งอันเลยไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบแหลมๆออกมา คราวนี้เรามาดูภายในของคันนี้ครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบขนาดไหน แต่พอเราเข้ามาภายในครับ ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย ก็ว้าวดีเหมือนกัน มันดู simple มากๆนะครับ ถามว่าโครงสร้างเหมือน อี เอ็น วัน ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่ามีหน้าจอ display มาให้นะครับ จอกลางนะครับมาให้ แต่จอกลางเนี่ยเป็นแบบสองชั้นด้านบน แอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างควบคุมที่หน้าจอ แล้วก็ช่องแอร์อยู่ตรงกลาง รถทุกคันนะครับ รถไฟฟ้าทุกคันของทาง Honda จะมีปุ่ม power มาให้นะครับ ไฟฉุกเฉินมาให้ เออ แล้วก็เกียร์ปุ่มกดเหมือนกัน ซึ่ง layout เดียวกันเลยนะครับ มี Drive Mode ให้เลือกได้ สวิตช์ทุกอย่างตรงนี้ถ้าเกิดตัดไปบอกว่านี่คือ Civic ทุกคนก็คิดว่าใช่นะครับ หรือคิดว่าเป็น เอช อาร์ วี ก็เหมือนนะครับ มีที่เท้าแขนมาให้ ช่องเก็บของด้านล่างมาให้ แอบซ่อนเงินเมียก็มีให้นะครับ ช่องว่างตรงกลางก็มีให้นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังเดินได้ สีแดงส้มแบบนี้มาให้ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงลำโพง Bose นะ ไม่มีนะ และด้านบนครับ นี่ซันรูฟเป็นแบบ manual เออ ราคาคันนี้ไม่น่าจะแพงนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดนะครับ มีมาให้ครบถ้วนพร้อมกับไฟส่องหน้า คุ้มคุ้มไหม แต่ไม่รู้ว่าบ้านเราคงไม่น่าได้คันนี้เข้ามา เพราะ อี เอ็น วัน ตอนนี้ก็ล้านสองยังลำบากเลยนะครับ แต่ในรถคันนี้เป็นลำโพง Bose มาให้นะครับดูเราเห็นด้านหน้า คราวนี้ด้านหลังครับ การเปิดประตูนะครับ เปิดด้านบนนะครับ เหมือนกับใน Honda ซี อาร์ วี เมื่อเราก้าวเข้ามาในแอบเห็นว่าคันนี้ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับในตัว S กับตัว P หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าความกว้างในตัว legroom เหมือนกัน แอร์ แอร์หลังมีมาให้นะครับ แต่แอร์หลังช่องแอร์เนี่ยมันอาจจะสู้กับในตัว S กับตัว P ไม่ได้นะ พี เจ็ด เอส เจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ดูทันสมัยกว่า แต่ด้านหลังด้านบนจะไม่มีในเรื่องของกระจกนะครับ มีการเว้าให้ หัวหมอนมีมาให้นะครับ พร้อมกับนี่ที่เท้าแขนแบบ เอกลักษณ์ของ Honda ต้อง อย่างนี้นะครับ และกลับมาครับ ปิดมามีลำโพง Bose มาให้เห็นไหมนะครับ แต่ว่าไฟวิ่งไม่มี มี ambient light ด้านล่างนะครับ โอ้โห ดูแล้วเป็นไงชอบไม่ชอบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาปิดท้ายคันนี้ครับ มาให้ทุกคนดูกันนะ อีกหน่อยหนึ่งในงานนี้ทางเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขานะครับในบูธ Honda เนี่ยเขาได้นำในตัวของ เอฟ วัน นะครับมาจอดโชว์ น่าจะเป็นคัน คันคันคันที่เขามีเนี่ยไม่ใช่คันจริงที่แม็กวิ่งหรอกนะครับ แต่ว่ามาจอดโชว์ให้นะครับ นี่เราจะเห็นนะครับตัว ตัวตัวตัวเขาเรียกว่าอะไรด้านข้างมีคำว่า Max ด้วยนะครับ ก็เอามาจอดโชว์ให้กับคนทุกคนที่สนใจนะครับ มาดูกันเอาล่ะสำหรับในบูธของ Honda ทุกคนดูแล้วเป็นไงบ้าง ชอบไม่ชอบกดคอมเมนต์กันมานะครับ และอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอและทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่เอจะพาทุกคนครับไปชมเรื่องราวอะไรที่เราอยู่ประเทศจีนแบบนี้ฝากติดตามกันวันนี้เราต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ